สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ วันนี้มีต่ายอยู่ที่ศูนย์สุขภาพเด็กโรงพยาบาลนครธนค่ะ วันนี้มีต่ายมีนัดกับคุณหมอแอนนี่ค่ะ ซึ่งเป็นคุณหมอที่เชี่ยวชาญทางด้านโรคภูมิแพ้โดยเฉพาะค่ะ ตามมีต่ายไปกันเลยค่ะ ค่ะมีต่ายนะคะจากเพจ Baby Jinbei ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงพยาบาลนครธนนะคะ ที่ศูนย์สุขภาพเด็กค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ในห้องกับคุณหมอแอนนี่แล้วนะคะรบกวนคุณหมอแอนนี่แนะนำตัวค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หมอแอนนี่นะคะ แพทย์หญิงวราลี ผดุงพรรคค่ะ กุมารแพทย์โรคภูมิแพ้ แล้วก็ภูมิคุ้มกันค่ะ ประจำโรงพยาบาลนครธนค่ะ
ค่ะวันนี้ก็เลยจะมาขอความรู้คุณหมอนะคะ เกี่ยวกับโรคภูมิแพ้นะคะ ว่าจริงๆแล้วอะค่ะโรคภูมิแพ้มีมาตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบันเลย หรือว่าเพิ่งมีมาในยุคหลังๆที่ผ่านมานี่คะ
จริงๆแล้วโรคนี้มีมาโบราณมากเลยค่ะ <laughs> มีมาตั้งนานแล้วเนาะ แต่ว่า ช่วงเนี้ยหรือว่า ในสถานการณ์ตอนนี้มันเยอะขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
เรียกว่าอุบัติการณ์มันเยอะขึ้นเรื่อยๆ สะสมไปทุกปีทุกปีมากกว่าค่ะ
จากที่น้องจินเบแพ้ไข่นะคะ ก็เลยอยากรู้ว่าจริงๆแล้วอะค่ะ ต้นตอสาเหตุของอาการแพ้ค่ะ เกิดจากอะไรคะคุณหมอ
สาเหตุของโรคภูมิแพ้นะคะ มีอยู่ด้วยกัน2อย่างค่ะ อันที่1ก็คือเรื่องของพันธุกรรม
ค่ะ
พันธุกรรมโรคภูมิแพ้ อันที่2เรื่องของสิ่งแวดล้อม พันธุกรรมเนี่ยก็ได้แก่คุณพ่อคุณแม่ พี่น้อง หรือญาติๆอื่นๆที่เป็นโรคภูมิแพ้ โรคภูมิแพ้นี้ก็ยกตัวอย่างเช่น ลมพิษ ผื่นแพ้ผิวหนัง หอบหืด โรคภูมิแพ้อากาศ ภูมิแพ้ขึ้นตา หรือแม้กระทั่งประวัติแพ้ยาอะไรพวกนี้ อันนี้คือพันธุกรรมของโรคภูมิแพ้ แต่ว่าในอีกส่วนหนึ่งเนี่ยบางคนบอกว่าไม่ได้เป็นโรคภูมิแพ้เลยในครอบครัวทำไมเป็นเพราะว่ามันมีเรื่องของปัจจัยของสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมที่จะทำให้ภูมิเป็นภูมิแพ้เนี่ยก็มีตั้งแต่สิ่งแวดล้อมของตัวคุณแม่เองที่ขณะตั้งครรภ์เนี่ยอาจจะมีการบริโภคอาหารบางอย่างที่มากเกินไป เช่น มีการรับประทานนมวัวที่มากเกินไป ลูกก็จะเสี่ยงแพ้นมวัว อาจจะทานไข่เยอะหน่อย ตั้งใจโดบอะไรอย่างเงี้ย ลูกก็อาจจะมีโอกาสที่จะแพ้ไข่ได้เป็นต้นนะคะ แล้วสิ่งแวดล้อมอื่นๆอีกล่ะ ก็คือการที่เราเนี่ยมีสังคมเมืองอยู่ในตัวเมือง มีความสะอาดที่มากเกินไป หรือว่ามีการผ่าตัดคลอดที่มากขึ้น มีการใช้ยาฆ่าเชื้อบ่อยขึ้น หรืออาศัยอยู่ในเมืองซึ่งมันมี pollution มีฝุ่นละออง มีเรื่องของไรฝุ่น เรื่องของสัตว์เลี้ยง เรื่องของแมลงสาบพวกนี้เป็นปัจจัยโดยรวมทั้งหมดเลยที่ทำให้ ภูมิคุ้มกันของเด็กคนนึงเนี่ยแทนที่จะพัฒนามา healthy ดีกลายเป็นพัฒนาเป็นโรคภูมิแพ้ค่ะ รวมไปถึงตอนช่วงระยะเวลาที่ต้องคลอดลูกนะคะ คนในสมัยนี้ก็มีความนิยมที่จะมีการผ่าตัดคลอดที่มากขึ้น ซึ่งการผ่าตัดคลอดเนี่ยทำให้น้องเนี่ย ผ่านมาทางหน้าท้องซึ่งมันมีการแบบฆ่าเชื้อโรคอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ผ่าน ช่องคลอดเนาะ ซึ่งช่องคลอดของเราเนี่ยมีจุลินทรีย์ตัวดีอยู่ค่ะ ซึ่งจุลินทรีย์ตัวดีเนี้ยจะช่วยกระตุ้นภูมิต้านทาน ลดความเสี่ยงในการเป็นโรคภูมิแพ้ของลูกในครรภ์ได้ค่ะ
ค่ะอยากให้คุณหมอเล่านิดนึงอะค่ะว่า เด็กสามารถเป็นโรคภูมิแพ้อะไรได้บ้างจากประสบการณ์ของคุณหมอที่ตรวจมาหลายร้อยเคสเนาะ
ค่ะก็หมอจะขอเล่าคำนี้ให้ฟังแล้วกันก็คือคำว่า allergic march นะคะหรือว่าขบวนพาเหรดโรคภูมิแพ้เพราะว่าโรคภูมิแพ้เนี่ยมันมาเป็นลำดับขั้นมันไม่ได้แบบอยู่ดีๆจะเกิดตอนไหนก็เกิดอะไรอย่างเงี้ยช่วงขวบปีแรกเนี่ยโรคภูมิแพ้ที่เราเจอได้บ่อยเนี่ยมี2โรคอันที่1ก็คือผื่นแพ้ผิวหนังหรือว่า atopic dermatitis เด็กจะมีอาการตั้งแต่คลอดมาเลย 2-3 เดือนเริ่มมีผื่นขึ้นที่แก้มที่ข้อพับผิวแห้งแดงคันอักเสบทำให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยต้องพามาปรึกษาด้วยเรื่องผื่นแดงเป็นๆหายๆเนาะแล้วอีกโรคนึงที่เราเจอได้ในขวบปีแรกก็คือโรคแพ้อาหารแพ้อาหารในที่นี้เนี่ย อาหารที่เราเจอบ่อยที่สุดก็คือนมวัวนะคะถัดมาก็จะมีเรื่องของ ไข่แป้งสาลีถั่วลิสงถั่วเหลือง
ค่ะ
แล้วก็ซีฟู้ดอย่างเงี้ยเป็นต้นเนาะ ในช่วงระยะเวลาในขวบปีแรกเนี่ยนอกจากเรื่องผื่นแพ้ผิวหนังการแพ้อาหารเองบางคนอาจจะสงสัยว่าอาการเป็นยังไงก็อาจจะมีได้ตั้งแต่แบบทานแล้วมีผื่นขึ้นปากบวมหรือว่ามีถ่ายเป็นมูกเลือดอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นถ้าสมมติว่าเราผ่านช่วงนั้นไปแล้วช่วงปีแรกไปแล้วเนี่ย2 3 4 ขวบลูกก็ยังมีโอกาสเป็นโรคภูมิแพ้อยู่ค่ะแต่ว่าโรคภูมิแพ้นั้นเนี่ยจะเริ่มพัฒนาเป็นโรคภูมิแพ้ทางเดินหายใจภูมิแพ้ทางเดินหายใจก็ได้แก่ภูมิแพ้จมูกอักเสบ มีอาการคันจมูกฮัดชิ่วมีน้ำมูกคัดจมูกหรือว่านอนกรน ตามมาด้วยเรื่องโรคหอบหืดนะคะโรคหอบหืดก็จะมีอาการไอ มีหายใจหอบเหนื่อยมีหายใจเสียงวีสแบบนี้เป็นต้นหรือว่าไม่สบายทีไรก็จะต้องมาพ่นยาทุกทีเลยหมอก็จะบอกว่าสงสัยว่าน้องเป็นหลอดลมไวอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นกลุ่มของโรคภูมิแพ้ที่เราเจอได้เรียงลำดับขั้นส่วนโรคภูมิแพ้อื่นๆเนี่ยก็ยกตัวอย่างเช่นการแพ้ยาหรือว่าโรคลมพิษอะไรแบบนี้เป็นต้นค่ะ
โอเคค่ะใน EP นี้นะคะเราก็ได้วิธีการสังเกตน้องเบื้องต้นแล้วนะคะส่วนใน EP หน้านะคะเราก็จะมาดูรูปแบบในการตรวจกันค่ะ